สวัสดีครับวันนี้อาจารย์จะพามาชมร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากออนอตตี้นะครับ สาขานามนนะครับผมเดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพาไปรีวิวใครที่มาเที่ยวสำนักนะครับห้ามพลาดอย่าลืมนะครับอยู่ตรงข้ามสำนักตรงข้ามร้านกาแฟนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากถ้วยละ15 บาทก็มีนะครับก็แวะมาชิมได้นะครับเปิดแล้ววันพุธนี้นะครับที่17 มีนา 2564นะครับมาชิมมาแวะชมได้นะครับปะเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากแชร์บอกต่อด้วยนะครับไป สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้นะครับเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวยเจ้าของเพจตำหนักปู่ใหญ่ออนน็อตเจ้าของ นะครับ วันนี้อาจารย์ก็เปิดแล้วนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวออนอตตี้ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากออนอตตี้นะครับ วันนี้เปิดแล้วเปิดร้านวันแรกนะครับจะเปิดอย่างเป็นทางการคือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับวันพุธ วันที่17เลยเนาะ ครับ อันนี้ก็วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยนี่คือบรรยากาศและตรงนี้นะครับก็จะเป็นเดี๋ยวอาจารย์พาเดินรีวิวดูตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ช่างกำลังทำน้ำตก ตกแต่งสวนนะครับนี่คือร้านกาแฟ นี่คือทุ่งดอกไม้ของอาจารย์นะครับแล้วนู่นคือตัวบ้านนั้นโรงงานปลาร้านะฮะนั้นโรงเก็บปลาร้าไม่ใช่โรงงานครับตัวบ้านแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่มุมนี้นะครับอยู่มุมอันนี้ยังไม่เสร็จนะ ยังจัดแต่งไม่ลงตัวเท่าไหร่นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวครับ วันนี้ แขกก็กลับไปเยอะแล้วก็มีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับโอ้มากินเยอะเลยมาให้เกียรติมาชิมก๋วยเตี๋ยวอนาตี้นะครับนี่รถตำรวจหมดเลยนะครับ รถตู้ตำรวจนายก็มานะครับกลับไปแล้วตอนแรกเต็มร้านเลย ครับเดี๋ยวเรา ไปชมบรรยากาศข้างในใครจะมาอุดหนุนอาจารย์ก็มาได้คือมาเที่ยวสำนักคือสำนักอาจารย์เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยสำนักปู่ใหญ่ออนอตตี้นะครับเนี่ยเราซูมไป นะครับ นู่นองค์พ่อปู่เห็นไหม นู่นองค์พ่อปู่นะครับใครไปเที่ยวสำนักเสร็จ จะมาแวะชิมกาแฟเสร็จแต่กาแฟยังไม่ได้เปิดก็เปิดก๋วยเตี๋ยวก็จะมาชิมก๋วยเตี๋ยวก่อนก็สามารถเดินทางมาชิมได้เพราะอร่อยครับก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะครับอันนี้ก็จะเป็น แซ่บวะครับแซ่บวะอ๋ออิ่มแล้ว
จังไดสิมาใหม่
ครับฝากร้านแน่เด้อ
จ้า
ครับ ครับแซ่บวะแม่แซ่บวะครับ
นั่นไหลเข้าเงินไหลมาเด้อจ้า
เฮงๆครับ ครับฝากบอกเป็นมาซิมแน่เด้อ
จ้า
โอ้ยนี่เนาะ แซ่บเลยอิ่มแล้ว คือกินหน่อยเด้อ
เฮ้ยก็ว่าเป็นหยังหรอก เดี๋ยวมีป้ายแม่สิมาเจิมป้ายให้
ครับมาเจอใหม่ในเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้สาธุครับ อันนี้มาจากใต้เลยนะครับ เนี่ยเพิ่งชิม อันนี้เคยบ้านสังคมไม่ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดีนะครับตำรวจสภ.นามน
ครับผมครับ
เอาคือกินด้วยหน่อยเด้
สุดยอดครับสุดยอด
กินด้วยหน่อยนะครับมือนี้
ยอดเมนูเด็ดครับเมนูเด็ด
เมนูเด็ดนะครับ
เมนูเด็ดครับ
แซ่บครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สวดนะสวดแก้ไหม สวดนะครับสวยเบิ่งเอาเด้อ <laughs> นั่นเห็นแต่ว่า <laughs> สวดตอนอยู่ที่อื่นนะครับ <laughs> อันนี้ยังนี่ หมามักนอนฟองครับ นะครับบรรยากาศนะครับมาเนี่ยก็จะมองไปเห็นตัวบ้านออนตี้เลยนะครับ จะเห็นทุ่งดอกไม้ด้วยทุ่งดอกไม้นี่เราปลูกยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับปลูกลองดูนะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดแล้วก็บรรยากาศก็จะเป็น ลมเย็นๆสไตล์ทุ่งนานะครับก็จะมองไปอันนี้แกะโดนไฟไหม้ก็เลยเป็นแกะดำนะครับร้านกาแฟจะอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ร้านกาแฟก็อยู่นั้นมองไปเห็นพญานาคด้วยเห็นไหมนู่นนะครับ มาเที่ยวตำหนักก็จะมาชิมกาแฟมากินก๋วยเตี๋ยวได้นะครับ เนาะก็เนี่ยบรรยากาศนะครับบรรยากาศ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ลมเย็นครับดูครับลมเห็นไหมลมทุ่งนานะครับลมทุ่งนาคนก็เยอะนะครับ ก็มองไปก็จะเห็นบรรยากาศเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะทำตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปครับเป็นที่เซลฟี่เช็คอินได้นะครับเดี๋ยวก็จะประดับก็พอหน้านาก็จะปลูกข้าวแล้วก็ทำสะพานเดินลงไปนะครับแล้วก็ตรงนี้จะตกแต่งสวนนะครับเป็น สวนร้านกาแฟนะครับ อันนั้นบ้านนะครับนี่ก็จะเป็น บรรยากาศด้านในนะครับปักกดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากออนอตตี้นะครับ น่าจะโดนปรับนะครับกินไม่ครบ3 <laughs> มองเองยิ้มเองดิ <laughs> ได้2 <laughs> นะครับเนี่ยลมเย็นนะครับบรรยากาศก็มาได้นะครับที่ นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากออนอตตี้นะครับ ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะใครมาสำนักอย่าลืมมาชิมนะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากออนอตตี้เด้อนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากด้วยนะสวัสดีครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับใครที่มาเที่ยวที่สำนักนะครับก็แวะมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับเรือถูกปากออนอตตี้นะครับที่ตรงข้ามกับสำนักเลยนะครับส่วนร้านกาแฟจะเปิดเร็วๆนี้นะครับร้านกาแฟกำลัง จัดเก็บรายละเอียดอยู่นะครับส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เปิดวันพุธนี่นะครับเด้อใครมาเที่ยวสำนักมากราบไหว้ปู่นะครับก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือครับขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ มาชิมได้ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากบอกต่อด้วยนะครับหลายคนรู้จักแต่ร้านกาแฟต่อไปก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนอตตี้นะครับอย่าลืมนะมาชมมาชิมกันดูได้นะครับเด้อเปิดวันพุธนี้แหละสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยบ๊ายบาย